สาธุสาธุสาธุสิ่งทั้งหลาย
องค์ปู่ฤาษีองค์แม่โนราเราเฉลิมแมรี่ยังไงตาไซต่างอ่ะ
องค์ เจ้าบันบอนบานทากเจ้าบันเธอติ๊กต็อกไอ้คนติดตามถึง100,000อันนี้ก็ คนติดตามถึง100,000กว่าๆแล้วก็นอมบอล เมียนไข่99 ฟองน้ำแดง9 ขวดน้ำ9 ขวดนมกล่อง9 ขวด
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว 9 ขวดแล้วก็ดอกไม้3 อันแล้วก็หนึ่งหัวหมูบาเดอร์ออโรตาไอ้
หัวหมู โอ้ยแม่โนราโลตาคืนเด้อเด็กคนเจ้าวันก็ทำไมโอ้ย
โนรา
FC มือเจริญตาตะมุไอ้คนเจ้าเจริญรุ่งเรืองเด้อเอาองค์แม่โนราองค์ปู่ฤาษี หลวงปู่ทวดทุกพระองค์ที่อยู่ตรงนี้ยายด้วยยายริยายงาตาไซ ก็คือ คนเจ้าบานบานให้ก็คือประสบความสำเร็จก็ตาตะมุก็ไอ้คนเจ้าตึงการโอ้ยปังปังปังบาน
ตาเย ทุกปูทุกปังนะคนนับก็โอ้ยคุณเจ้าโรซี
สี ผู้สูงเที่ยวบันดิน
ทาง FC ก็โอ้ยเจริญโอ้ยก้าวหน้าไปข้างมุก
ดิน มันตัว
เบิกเราโอ้ยคุณเจ้าสมตาเยขังชงายชงายก็สมตาเยสบเราเตา
สิ่งที่มาเรียนกันนี้สองครูรำโบราณตัวหมด ยีซาเยลิกมุซีปิดลูก สาธุสาธุพระเจ้าเธอติ๊กต็อกไอ้ปัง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 มาเด้อสาธุตาเยคุณแม่โนราดูตาเด้อ มัน
ต้องให้
เลย
ปกปักครอบครัวคนเจ้าไว้ที่ละออ
ปกปักครอบครัวคนเจ้าไอ้ต่อทางก็ได้มาเด้อสาธุ
ละ
สาธุ นี่
บางมันจีอ๋อ
มีแตบาจรูมันนี่มันเจ๊มันป้วงมีดอกดาวเรืองให้เจริญรุ่งเรืองนี่ดาวเรืองมันโรยมันน้ำส้มเนี่ยมันป้วงมันตื้อหมดตาเด้อ สาธุ
โอ้ยคนเจ้าบ้านเด้อละออถือโอ้ยบ้าน
หมูฉันเด้อ
ลิงติ๊กต็อก
คน
FC โมเจนเจริญ
เจ้ามันเคยลืมดูตาเทมันเคยลืมหมดเลย ตานี่ตาไซตาโฮเยก็โมเด้อเยเด้
ต้องอ่ะให้แม่หวดโอ้ยขโมยต้องอ่ะคนเจ้า
คุณแม่เลยมันหมด คุณแม่เลย จำชั่วโมงมันเต้
บ้าน จำชั่วโมงบ้านติ
คุณแม่ เมบาสเนี่ยสเบียงกับโม
เจ็ดมีบาปฏิสเม
นี่เมียนตื้อละคอมมัน
อ๋อให้ตาใหญ่ โอ้โหซาคุณเจ้าสบายเลย
บาสาธุสาธุ
เจ้าสบายเลยก็ ยังชันโมโหเอาชันรูปก็เจ๊ตาใหญ่โหต้องเอา
นี่ดาวเรือง
โมตามีตาชายก็โมโหโมมีโมควรโมเอิร์ดก็โมโจรโมโหของเด้อเอาชันรูป เดี๋ยวเอาสบายเจ้า
วันนี้ก็เป้าถึง 100,000ผู้ติดตามคนนะก็
นะ ปลอดภัยเด้อตาใหญ่
วันนี้จะให้แม่อวยพรอะไรครับคนทุกท่านแม่อวยพร
อาณา
นี่แม่
นอนอ่ะ
ก็เช่นโยอาณาลอย
เอาหมดเลย
ค่ะก็ขออวยพรให้
พอก็โจรโม
อวยพร
พี่ FC ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นี่พ่อผมนะ
เงินทองไหลมาเทมาค่ะ
ครับก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็บรรพบุรุษเป่านะครับตรงนี้เนี่ยหลวงตาพระสุขุมธรรมานุศาสตร์หรือหลวงตาเฉลิมสุขุมาโลนะ เป็นพ่อของแม่ผมนะกันดูหลวงตานะแล้วก็ยายนะนางลินะยายแม่ผมนะเป็นเรียกว่าสิ่งที่
คุ้มครอง
โบราณคุ้มครองผมนับถือมานะเป็นเรียกว่าของคนสุรินทร์นะเนี่ย แม่มโนรานะกันดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างนะกันดูพระกรรมฐานทุกอย่างนะกันดูเนี่ยโบราณของนะของเรานะกันดูเรานับถือมาเราบนบานศาลกล่าวเนี่ยเราก็เอามาเนี่ยเครื่องเซ่นไหว้กันดูเนี่ยที่เราเนี่ยมีทุกอย่างเนี่ยมีไข่99ฟองมีดอกดาวเรืองมีทุกอย่างมีน้ำแดงมีน้ำเปล่าทุกอย่างดูก็วันนี้ป้าขอบคุณมากพี่ขอบคุณคน support ทุกคนแอดมินทุกคนผู้ติดตามทุกคนที่ support ป้าตลอดมาขอบคุณทุกคนพี่ของครับคุณดูของครับป้าครับครับผมไป่ะไลต่อ
ขอบคุณค่ะ
กลัว